อุ้ยเราสามัคคีก่อนจริงๆ
ก็ไปทางนี้
จะวนทำไมเนี่ย
มันกูเลยขึ้นมา
แล้วมึงจะลงมาทำไมตั้ม
อย่าไปกู
อ่ะซีหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งไปเริ่มตัดไม้
ไปเลย
ยังไม่ได้ลองเล่นนะมันจะลำบากขนาดไหนนะ
เฮ้ยคนละคนละบล็อกคนละบล็อก
อ่ะกูตรงอันที่สองอันล่างอันล่างอ่
กวนที่สามอ่า
แต่กูไม่ได้ไม้
าแล้วก็ โต๊ะสร้างโต๊ะครับแล้วสร้างโต๊ะครับแล้ว
มีโคตรแบบฉีก
โอ้ย
ฉีกใยอ่ะฉีกอยากใยอ่ะ
เอาว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า
อุ้ยเราสามัคคีก่อนจริงๆรอบเนี้ย
นี่อ่ะ
เออ
เหมือน
รอบนี้
easy
เหมือน
เราจะเล่นกันดีๆแล้วแล้วรอบนี้เราจะเล่นกัน
แล้วปะ ง่ายๆแล้วปะ
อืม
ดีๆแล้ว
ไม่คือเหมือนแบบว่าเราเจออะไรมาเยอะเนาะแล้วมันทำให้เรากลายเป็นแบบคนสามัคคีอะเนาะ
เออมีชินแล้วไงคือแบบว่ารอบสองรอบที่แล้วเรา acting กันรอบนี้เราจะตึงกันไงเราจะ
อืม
อันนี้เขาเรียก
บอกเว้ย
จริงจัง gaming
ว่าประสบ ประสบการณ์สอนคนไงอันเนี้ยนะ
เออเราจะตึงจีมือจ่าแล้วเกม
กูบอกไว้ก่อนว่ารอบที่แล้วมันก็เริ่มอย่างนี้แหละ
รอบไหนนะ
รอบ
อ๋อช่วยกันอย่างดีเลยนะ
ทุกรอบที่ผ่านมามันก็เริ่มอย่างนี้แหละสงบสงบอ่ะ
เอ้ยไปไปหาหาอาหารกันดีกว่าไป let's go ไปไปตรงไหนต่อดีอ่ะเดินเดินเดินทางนี้เดินทางนี้เดินทางนี้
เนี่ยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยปะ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 
เดินเดิน
เฮ้ยจะไป
ตุ้มตุ้ม
เราต้อง
ทางนู้นจะไปทาง
ตุ้ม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 
เราต้องไปทางนี้เอ้ย
นู้น จะไปทางนู
ไป้ทางไหนไปทางไหน
น
ไม่เอาทางนี้ดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้
ทาง
เนี่ย
ทางนี้ทาง
นี้ทางนี้
เนี่ยเนี่ย
นี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยก็บอกแล้วว่า
เนี่ยเนี่ย
มันเริ่มไม่ไหวแล้ววะ
กูจะ
บอกให้
เอา
ตายแล้วเพื่อน
ไปทาง
ไหนตรง
กูจะตาย
เดียวกัน
ไง
แล้ว
ไปทางนี้ดิเอาทาง
ทางนี้ทาง
มึงจะไปแยกกันทุกคนได้
นี้ เฮ้ย
จะตรงไปทางไหนเนี่ยจะบอกให้ตรงตรงไปอะเอา
ไอ้มาได้ไปวันแล้ว
ได้เกิดไปเอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวกูลอยดิ
อุ้ยอุ้ยคนดวงจันทร์โอ้
ตี ตีตี
เอา มึงตกแค่นี้ตายได้ยังไงวะ
เอาเลือดกูไม่เลียว เอาเลือดกูไม่เลียว
จ่าแล้ว
รอบที่แล้วมันก็เริ่มอย่างนี้แหละ
วาร์ปวาร์ปไง
ทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็วมาเก็บ
เก็บของก่อน
ไป
ของก่อนเก็บ
ของ
ไปไป
ของก่อน
อ่ะ
ไปไป
เก็บของก่อน
ตัดไม้ทุกครั้งที่ที่สามารถตัดได้แล้วกันนะ เอากูทำไมอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะข้างหน้าอะไรอ่ะเดินดิเดินเดินเดิน
ดูดิไปดูไปดูดูดู
ทำไมมีแสงมีแสงเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
เดินเดินเดิน
เหมือนจะเป็น
หมู่บ้านอ๋อเรือเรือเรือ
อุ้ยเหมือนจะเป็นเรือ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 
ไปสำรวจบ้านสำรวจสำรวจสำรวจ
เอา เฮ้ยหมาหมาหมา
ฟักมีฟักมีฟักทอง
เฮ้ยกูอยากกินเนี่ยอาหารกล่องสุ่ม
ทาง
ไหน
กระโดดกระโดด
กระโดดเออเออเออนี่กระโดด
เฮ้ยใครค้าอะไรวะ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เฮ้ย
ไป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 
ไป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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมึงลากไปดิลากไปดิ
ขอครับด้วยขอครับด้วยไปนัดไป
หนาดิเฮียฟันหัก
ไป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 
ไปสามทางนี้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 สามสองหนึ่งไป ไอ้เหี้ย
ซาโลคอสมาแล้วจ้า
กลัว โอ้ยมึนมึนมึนโอ้ยโอ้ย
โอ้
ช่วยช่วยเป็นหนึ่งใจเดียวกันด้วยขอร้องล่ะมึง
โอ้ย
กูก็ไปทางนี้
จะวนทำไมเนี่ย
มึงกูเลยขึ้นเล่นเลย
มึง มึงไปทางเดียวกันดิ
โอ
แล้ว
้ย ก็ไปทางนี้ดิทางนี้ไอ้ตั้ม
กู
ไอ้
กูไม่ได้ขยับแล้วกูไม่ได้ขยับ
มาดิมึงเจอ เจอทางพวกกูมึงเจอทางพวกกูมาดิ เจอทางพวกกูเอาทำไมทำไมกู
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
เอาติดติดติดกลัวละกลัวละกลัวละ
โอ๊ย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่า
ตาแตะตาแตะ
เอาวิ่งวิ่งวิ่งนะวิ่งวิ่งวิ่งนะโอเคนะ
อ่าวิ่ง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 
วิ่ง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 คอนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าระวังระวังระวัง
วิ่ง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 
ไอ้โต้
อย่าบอกนะว่า
ตายอยู่มันก่อน
โอ้เหนื่อย
มึงไปหาข้าวกินกันได้ไหมเลือกกูเหลือหนึ่งอ่ะ
เอาได้เลย
ปะ
เออทำข้าว
รี reset reset reset
ลีลีลี
เว้
รี
ย
เปลี่ยนทางมาเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางทางนี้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 
ไข่นั่งเรือไว้
โอ้ ไอ้กิ๊บมันมันมันตั้งใจทำงานเลยเหรอ
จ่าแล้วเกม
รอบที่แล้วมันก็เริ่มอย่างนี้แหละ
อ่ะมาขึ้นมา
เออ
ไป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 
ไป มึงยังไม่เข็ดเหรออันเนี้ย มึงยังไม่เข็ดเหรอมันคงไม่ได้ไปหรอกมึงเชื่อกูปะ
อ่ะลองลองเปิดใจเปิดใจอาจจะ
อ่ะลองดูไหมลองดูไหมลองดูไหมสามัคคีดูป่ะป่ะป่ะ
อาจจะอยู่ที่คนคนคุมบางเหียนไปนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเร็วเราเร็วไปปะไอ้นัทเราเรา
เอ้า
เดี๋ยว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 
กูเมื่อเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะ
ตามมาเดินตามมาก่อนเดินตามมาก่อนเร็วๆไปรีบรีบไปต่อ
ลอง
มึงเดินผ่าน
รีบไปต่อ
save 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 ชีวิตก่อน
หมีเหรอ
หมีไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเราไม่ตีมันก่อนไม่ได้จะยุ่งกับลูกกูแค่จะบอกว่ามันจะไม่ทำอะไรเราถ้าเราไม่ตีมันก่อน
เออมันไม่ทำอะไรเราหรอกจริง
เฮ้ยมึงเห็นไอ้เสาตรงนั้นป่ะ
มันไม่ทำอะไรเราหรอก มันไม่ทำอะไรเราหรอก
เฮ้ย เดินเดินเดิน
ไอ้เหี้ยวิ่ง
วิ่งดิ
เอาไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
ฟังกูเดิน
ใครมันใจจะกลัว
วิ่งวิ่ง
ใครมันใจ
วิ่งไปดิ
ใครมาถ่วงไอ้เหี้ย
ใครเขาไม่วิ่งวะ
เอาของของเร็ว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 วิ่ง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 
เอาของเอาของเอาของ
เอาแล้วกูจมน้ำ
เฮ้ยนั่นหมีอะไรอ่ะกูเห็นหมีอะไรนั่นน่ะ
มันมาช้าแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ของกู
ไอ้ไอ้มี
เหี้ย ไม่โกรธจัดอะ
มีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออก
จุกจุก
หมีมันโกรธจัดเลยไป
ออกออกออกว่ายว่ายน้ำว่าย
เสร็จการ
ออกออก
น้ำว่ายน้ำ
จู้เสร็จ
หนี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 
ขึ้นขึ้นขึ้นน้ำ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 เร็วเร็ว
ใช้สัญชาตญาณใช้สัญชาตญาณ
เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นแล้ว
ไอ้ยี่โคตรน่ากลัวเลยสัสเก๋ตามลงไป
เฮ้ยแต่กูตายไปแล้วเมื่อกี้พวกเราตายกันหมดแล้วมันยังไม่หายตายเลยมันไม่หายไล่เลย
เอาเอางั้นใช้ไม่ได้
วิ่ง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 ฟังกูวิ่งวิ่งทางนี้ตายทางนี้
เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เออ
ไอ้นี้วิ่งเร็วเร็ว
เอาไปเร็วไปดิไปดิวิ่งไปดิวิ่งดิเฮ้ย
เห็นภาพอะไรวะเมื่อกี้
ไปเก็บของของใครไปเก็บไปเก็บ
ของเก็บของเก็บของเก็บของ
ไปเก็บเลย
ลอยนะ
มึงแค่
เราเราไม่กระโดดพร้อมกันนะสามสองหนึ่งกระโดด
อ่ะไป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 
กระโดด
ไป
หนึ่งสองนะหนึ่งสองโดดหนึ่งสองโดดนะ
กระโดด โดดหนึ่ง
หนึ่งสองโดดหนึ่งสองโดดหนึ่งสองโดดหนึ่งเฮ้ยเร็วขึ้นนะเนี่ยเอาพูดจริงเนี่ยเฮ้ยเร็วขึ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ย
หนึ่งสอง โดด โดด เอ้ย เฮ้ย
เย้แกโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วขึ้นจริงเลยหนึ่งสองเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่า กูขาสั้นแล้วว่ะ
เดินยาวๆไปเพื่อน
โอ้ย
อย่าตีกูเดี๋ยวตายแล้ว
โอ้ขอโทษขอโทษจะตัดไม้
อย่าเพิ่งตัดไม้มี
เฮ้ย
ไปไปไป
เป็นชีวิต
นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ไหน
วัวเฮ้ยวัว
โอ้ย
ไหนวัว
ไหน
วัววัว
เราเปิด
ไอ้เนื้อออสเนื้อออสออสเต็ม
เอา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 
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะเอ้ยวัว
เนื้อออสเนื้อออสเนื้อออสเหรอ
ยู เอส ยู เอส
อื
ออสเนื้อออส
ม
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
เฮ้ย
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
เย้
รอดแล้วเว้ย
แล้วรอด
หมู่บ้าน
วู
แล้ว
หมู่บ้านห้มู่บ้าน
มีอีกรูอีกรูอีกรู
เฮ้ยสองเตียเลย
โอ้ยโอ้โห
เออเอานอนนอนนอนไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
เฮ้ย นอนนอน save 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 save
ทุกคนทุกคนกูเจอกูเจอกูเจอ
เราได้
iron golem เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็ก
ฮะ
เล็ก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 เอาเหล็กก่อนเอา
ขุดเหล็กก่อนขุดเหล็กก่อน
เราต้องขึ้นสี่บล็อกเลยนะเว้ย
เหล็กก่อน สามบล็อกสามบล็อกสามบล็อก
สี่ สี่บล็อกสี่คนอะ
ไม่เป็นไรคนเดียวพอเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตีเอง
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ่าโอเคโอ
แล้วมึง
เปิดเลยเปิดเลย
เคโอเค
แล้วมึงลุมตีมานะแล้วมึงลุมตีนะ
ได้ได้ได้
ได้เลย
ต่อบล็อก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 
ได้ตัว
ไอ้กูวางบล็อกไอ้กู
เหี้ยตกหมดเลย
กูบอกให้กูวางบล็อกไม่มีใครสนใจกูเลยกูวางได้
แล้วมึงไปตีมันทำไม
เฮ้ยมันมันจะโกรธกูไหมเอา
กูวางได้ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ทีเดียวเลยอ่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวกูกูกูเริ่มเองกูเริ่มเองโอเควิ่ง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 
ไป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 
วิ่ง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 
กูต่อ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 อยู่
ต่อเลยต่อเลยต่อดิ
ต่อเร็วต่อเร็ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เออ อ่ะถืออาวุธพร้อมยังถืออาวุธพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
เอาเอา
ไปตีตีไอ้ตั้มตีมันไอ้ตั้มตีมัน
อ่ะ
ไม่แต่เราไม่ได้คุยกันว่าเราจะวิ่งไปทางไหนไงมันก็เลยวิ่งคนละทาง
เมื่อไหร่มันจะตายตัวเนี้ยฮัลโหล
ใกล้แล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
แตกแล้วแกแตกแล้ว
ต้องทำขนาดนี้เพื่อ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เอ็น พี ซี มันเก็บขนมปังกูไป
อย่า ห้ามห้ามห้าม
เอา
มันเก็บขนมปังกูไป
ใจไว้ก่อนห้ามใจไว้ก่อนห้ามใจไว้ก่อนห้ามใจไว้ก่อน
อุ้ยไม่ของเลยยังไม่ได้ของเลยขวานก็ขอขวานก่อน
เอาขวานก่อน
ก็ดีเลย
กูขอขวานตรงนั้นได้ไหม
กลับไปนอนไหมไปนอนไปนอนกันไปนอนกันไป
กูไม่ได้เลยเลย
เฮ้ยกูแค้นในตรงนั้นว่ะเฮ้ย
ปลา ปลาปลาเอาเอา
เฮ้ยกูแค้นในตรงนั้นอย่าห้ามกู
เอาดิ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 
อย่าห้ามกู มันเอาขนมปังกูไปอย่าห้ามกู เฮ้ยไปไหนแล้ว
เอาเอามันเอามันเอามัน
เอามัน
เอามาเอามัน
เอามันเอามัน เอามันเออ ปานอนได้
ไปไป
ทุกคนไปไปลงเหมืองกันไปลงเหมืองกันนี่ลงเหมืองนี่เหมืองนี่ไปลงเหมืองกัน
ไปไปลุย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 
เอาเอาเอา
ไอ้ขวานขวานกูหายไปไหนหมดวะ
ขวานขวาน แล้วที่ขวานอะไรก็ไม่รู้อยู่ในตัวกู
โอ้ยขวานกูขวานกูโอ้ยขวานกู ขวานเหรอ เฮ้ยกูเดี๋ยวมันไม่กลายเป็นขวานไม้เมื่อกี้โดนขวานหินไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้ไปด้วย
มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีกันบ้างแหละนะ
มีแล้วที่
มันดาวเกตอะดาวเกตเรียวไทม์อะ
ดาวเกตเหรอจ่าแล้วเกม
รอบที่แล้วมันก็เลยอย่างเงี้ยแหละ
ใครเอาประตูมา
เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันไอ้ไต
ขอโทษขอโทษขอโทษไปไป
มึงอย่าลืมว่าตอนนี้มึงตัวติดกับพวกกูอยู่กูไม่มีสิทธิ์โซโล่
ใช่กูกูลืมกูลืมกูกูติดติด ติด
ทางไหนอ่ะ
โอ๊ย
ดูไหมเนี่ย
เฮ้ยเจอเหล็กอะข้างหน้านั่นอะ
เอาเลยเลยไปไปไป
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปเอาเหล็ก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 
มึงมึงเห็นตรงนู้นปะ
โอ้ย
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 ถอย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 
อุ้ยอุ้ย
ขับลงก่อน
ทุกคน
ถอยทับถอยทับถอยทับ
ขับลงก่อนขับลง
ถอยถอยถอยก่อน
ถอยทับถอยถอยทับนะโหล
เอามาดิเอามาดิ
เข้ามาเข้ามาเออ
มาดิ มาดิมาดิ
เออ
เออ ลุมมันลุมมันลุมมันมามามาลุมลุมลุมลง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 
อ่ะข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ เอาดิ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 
เอ้ยรวมกันเราอยู่รวมหมู่เรา
ลงมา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 
รวมกันเราอยู่
ตาย
โอ๊ย
ข้อ
รวมกันเราอยู่
กันเราอยู่
กู
รวมหมู่เรา
รวมกันเราอยู่
ข้อกูข้อกู
ตาย
รวมกันเรา
กูตาย
ข้อกูโอ้ตายจริง
อยู่
เนี่ยเคลียร์เคลียร์ทางสะดวกทาง
ตาว่ะ โอ๊ย
ช่างมันเถอะ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย ไอ้แล้วกูเดินแล้วกูแล้วกูนิ่งดึงอ่ะ แล้วกู แล้วกูดึง
นัดนัด ไอ้ต้าไปนัดถอยก่อนถอยก่อน
แล้วกูดึงเรื่อยๆเลยหน่อยมาก่อน
ถอยก่อนไอ้เต้มันจะตาย
ไอ้กูจะตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าช้าละ
เช้าแล้ว
เอา รีบไปดิทำอะไรกันอยู่
เออ กูขอ เย็ดแม่กูบอกขอไม้ก่อนนะโหล
ขอบล็อกก่อนขอบล็อกก่อน ขอไม้ก่อน
กูขอตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูเพิ่งได้เนี่ย
โอ้เอาไป ขอแต่เมื่อวานเลย มึงได้
แล้วทำไมเราต้องมาขุดมาขุดบ้านเขาด้วยเพื่อเอาไม้วะ
ทำไมต้องขุนมากคนอื่นวะ
ขอยืมหน่อย
ไอ้เหี้ยได้กูไอ้เหี้ยได้กูแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ยบ้านกู
ขอไม้ ตรงยาวตรงยาวไม่เลี้ยวแล้วเสียเวลาไม่ได้จบไม่ได้จบหรอกทุกวันเนี้ย นะน้องๆ
เฮ้ยนู่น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 ลาวาลาวาลาวา
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นระวังระวังระวัง
เฮ้ยเราว่าเราว่า
ลาวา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 
เฮ้ยจุ๊บ
ไว้ขนาดนั้นเลย
เป็นปนึงปนึงปนึง
ไปไปไป
อันนี้ถ้าเป็นอันนี้มันค่อนข้างยุ่งยากนะ พยายามถ้าสมมติว่าพลาดขึ้นมากวดตกลาวาตายได้เลยโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
ขั้นตอนในการสร้าง
แล้ว
obsidian ต่อจากนี้มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะฉะนั้น อย่าทำให้กูตายโอเคปะ
ได้เลย
ไป
ได้เลยไม่เป็นปัญหาหรอกเพื่อน
มันแพทใหม่แล้วลองดู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้า
เอา
อ้า
เอาเฮ้ยเอา แล้วมันตกลงไปได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
ตกตกไปแล้ว
โอ๊ยทำไมตะกี้กูกระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะ เอ้า
เอา
เอาแล้วมันขาดอีกอันเดียวมึงเห็นเนี่ย
ไอ้เหี้ยอีกบล็อกเดียวเอง
ขาดบล็อกเดียวได้แล้ว
โอ๊ย
เหล็กไปไหนอะเหล็กอะ
เออตายแล้วเหล็กอีกสามอันมึงเอาไปทำละ
อันนี้ไง
โอ้ยควายเออเอาไปทำขวาน
จ่าแล้วเกม
รอบที่แล้วมันก็เริ่มอย่างนี้แหละ
มึงภารกิจให้ครับไปหามาอีกหนึ่ง
เอาเฮียไปไหนครับ
ไปหาไปหาไปหาเหล็กมา เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นฮัลโหลทีมเดียวกัน ไปหาเหล็กมาเพิ่มไป
ก็
ขุดดิ่งลงไปเลยเนี่ยน่าจะเจอสักอันหนึ่งแหละปะ
เออดิ่งไปเลยมันต้องมีบ้างแหละ
เออ
เอ้ยเอางี้ทุกคนกูแล้วกูแล้วเราขุดสองบล็อกแล้วเดี๋ยวแบบว่า พอเวลาแบบพอเวลาเราเจอ dungeon ใช่ป่ะเดี๋ยวให้คนนึงหย่อนตัวลงไปดู
อันนี้ปะปะปะ กูขุดตรงนี้เดี๋ยวกูขุดตรงนี้
เอาขุดขุด เอาขุดขุดเออขุดตรงนี้ไปเรื่อยๆไป
ขุดตรงนี้กูตรงนี้เอา
กูตีไปเลยเนี่ย
กูไม่มีที่ขุดเลยนะ
อุ้ยลาพิษว่ะ
ไอ้ตากุยกุยกุยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมืองเหมืองเฮ้ยอย่าอย่าอย่าปล่อยกูอย่าปล่อยกูอย่าปล่อยกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรไป
อ้า
อ้าวมึงจะลงไปทำไมตั้ม
อย่าปล่อยกู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมา
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
มา
หย่อนมาหย่อนมา อ๋อ
ทำไมถึงตอนแรกเราไม่ตายวะ
เอาเฮ้ยทำไมกูลอยขึ้นอ่ะเอ้า
แล้วตายสักทีเหี้ย
ตามมาตามมาตามมาทางนี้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 ตามมาทางนี้ทางนี้
มึงเราเตียงไป save ข้างล่างแล้วป่ะแล้วก็เราก็เกิดข้างล่างเลยอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่กูมีวิธีกูมีวิธีตามมา ทางนี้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  ไอสัตว์เอ้ยทำไมถึงไม่มีใครตามกูมาวะเอ้าใคร
สวัสดี
ไอ้เหี้ยตายกูบอกว่าทางนี้ทางนี้ นี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้แบบว่ามันไหลมา
เย
เออ็
ด
เราจะให้ค่อยๆเอาเราจะให้มันค่อยๆไหลมาแบบว่า
ว้าย
อ๋อ
คือมันก็เอาจริงปะการแก้ปัญหามันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราแค่ไม่รู้อะนะ
ไอโย อืม
เอามัน
มันเอ
เ
อืม
อ
อ
แค่เนี้ยไอ้เหี้ย
อ
ดู
พร้อมนะ
อย่าตกตายนะรอบนี้อย่าตกตายนะ
มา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 
เอามันก็ทำให้กูไม่ตกตายโดย
พร้อมพร้อม
อันเนี้ยเนี่ยกูเดินใกล้ๆเลยกูเดินใกล้ๆเลย
วิธีนี้ อ่ะพร้อมนะ เอ่อปึ๊บ
ปล่อยเขาได้เลยมันจะได้ไม่
โอเค
สวย
โอเค
อ่ะทุกคน let's go let's go
ไปเลยเว้ย
อาหารอาหารก็ไม่มีไป
เฮ้ยกูอยากรู้อ่ะถ้าเกิดเข้าไปคนเดียวเป็นไงวะ
มันเข้าไปได้ยังวะ
ขอโทษนะทำไมกูไม่ไปอ่ะ
อ้าว
เอ้า
อ้าวอ้าวต้องเข้าหมดเหรอเฮ้ย
อ้าวต้องเข้าทุกคนด้วยเหรอ
บอกนะว่า
มันต้องเข้าทุกคน
แล้วเราจะยืนยังไงสี่คนให้ครบประตูอะ เนี่ย
เฮ้ยเอาจริงว่ะ
เฮ้ยจริงว่ะ
เชี่ยของจริง
เชี่ยเฮ้ยมึงไบโอมไบโอมเขียวเจอแล้ว
เฮ้ยป่าเขียวเอาเลยปะ
แต่ทำอย่างนั้นมันมันวางบล็อกยากโอเคตี
โอเคตีเลยตีเลยเออดอบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 
เออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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 
ตรงนี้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 
ไหนวะ
เอาเรือเลยเรือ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 
เริ่มวงซากุระ
เรือเรือเรือเออ
เออ
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ตรงนี้ตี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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ตีตี
เออ
เฮ้ย
เอออีกตัวอีกตัวนู่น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 
โอ้ยใครบอกอ่ะใครบอกมา
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเนี่ยนั่งเรือนั่งเรือนั่งเรืออืมอืมอืม
เออ เออเออเออ
ไม่กูจะให้ดูกูจะให้ดูจำนวนเรือที่กูข้ามมา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
ขยายวงจรเวท
เวทเหรอวงแหวนเวทเหรอเอาดิเอาดิ
โอ้
ขยายวงจรเวท
ต้องลงสักหลุมอ่ะต้องลงสักหลุมอ่ะมองมาสักตัว
ย กูอยู่กับพวกที่ปัญญาอ่อนที่สุดในโลก
มันต้องลงหลุมสักหลุมนึงอ่ะเอามาดิ
ต้องลงกูมีเพิ่มอีกกูมีเพิ่มอีกกูมีเพิ่มอีก
โอ้ยขาวอะไรขนาดนั้นวะฮัลโหล
นี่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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มองมองเลยมองเลยมอง
ตรงนี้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 
มอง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 
มึงมองเลยตรงนี้ตรงนี้ตรง
มอง
ไปไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี้ อ่ะ
เข้าเข้าเข้า
เข้ามา
เข้าวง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 
เข้า วงแหวนเวท
อ่ะ
อ่ะ สองตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเรียกมา เรียกมาทำไมเนี่ย เฮ้ยนั่งแล้ว
เฮ้ยนั่งแล้ว
น้ำมึงไอ้ตั้ม
เฮ้ยอย่าดึงกูเข้าไปดิอย่าดึงกูเข้าไป อย่าดึงกูเข้าไปหามันดิ
โดนดึงโดน
เออได้ได้แล้วได้อันแล้ว
อยู่ที่โอเว่นไงให้ไปแล้ว
อ่ะ งั้นอันนี้คือ drop drop มาเพิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้มีกี่อันอ่ะ
ตอนแรกมีสิบสี่อันตอนนี้มี
อ้าว
ตอนเนี้ย
สิบห้า
อ๋อนี่ไงเออได้แล้วนี่
ก็ตอบละ
อ่ะงั้นก็ ไปไปทำสิ่งสิ่งที่สนุกเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งกันดีกว่าไป
จบแล้วเหรอเนี่ยระวังนะ
อ่ะทีละคนต่อทีละคนเออแล้วเราค่อยๆเดินมา
อ่าทีละคนทีละคนอ่าแล้วก็ค่อยเดินตามมาโอเคโอเค
เออ
ฟาสบิดฟาสบิดเลยฟาสบิด
ฟ้าบิดไม่ได้ครับฟ้าบิดเดี๋ยวกูจะได้บันจี้จัมนะ
เฮ้ยโอ้ยมึงฟ้าไปดิเดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวกูดึงให้
อึ
เออ
อึ มึงเริ่ม มึงเริ่ม
เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนให้ให้มันให้มัน
ถอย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 
เอาคือเอากูขึ้นมา
ถอย ถอยถอย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ
เอ
ไปตากูตากู
อ
อ
ตากู
เออตามไปตามไปตามไป
อ่า
ฝาบิดฝาบิดฝาบิด
ดูสิตรง เราต่อจากนี่ไปนู่นเราจะใช้เวลาเท่าไหร่
ฟ้าบิดฟ้าบิด
เอาวะเอาวะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาวะ
เยอะว่ะ
ถึงแล้วอ่ะ
โอ้แค่นี้เองฮัลโหลนะ
โอ้ โอเคอ่ะ
ไปไหนก็เดินไปดิจะไปต่อต่อทำไมแล้ว
อันนี้ฟ้าบิดฟ้าบิดตามไป
โอ้
อุ้ยเชี่ยกูหล่น
โอ้ฟาด
โอ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะมีตัวไล่แล้วนะ
ไล่มึงหรือเปล่าไล่ใคร
ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
กูถอยอยู่
ถอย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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากูขึ้นมาตรงนี้
เออมันตีใครอ่ะอ๋อตีโอเว่น
มันตีโอเว่น
โอเว่นโอเว่นโอเว่น
โอ้สวัสดีครับอย่าหล่นมานะอย่าหล่นนะ
ลงไป ลงไป
มันไม่โดนลาวาไม่ใช่เหรอ
ไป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 
เนี่ยอ๋อลง โอเว่น
อ่ะแล้วตกคู่เออตั้มลงลงลง
เออ มึงมึงมึง
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
กูมีทางกูมีทาง
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
เฮ้ยถ้าถ้าเราไม่เราเราไม่กดชิปไว้เราคือเราตกเลยป่ะข้างล่าง
เราเราเราล่วงเลยอ่ะถ้าเราไม่ชิปอ่ะ
ไอ้ตั้ม
ไปเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตั้ม
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตั้ม
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตั้มอย่านะอย่าตายนะ อย่าตายนะ
กูไม่โดน
ไปลองไป
แพง
fall damage
แพงน้อย
กูไม่โดน fall damage แน่
เดี๋ยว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 
ไม่โดนฟอร์เมนแน่ๆ
ไม่เดินแน่ๆ
ของดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเอ้า
เฮ้ย ไอ้เชี่ยกูตายหมดเลย
ๆใช่เหรอ
ของหายหมดเลย
กูกูรู้แล้วกูกับนัทกูกับนัทตายจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าไอ้ตายตายอ่ะมันจะดึงทุกคนไปทันที
เออ
กับกูด้วยกับกูด้วย
ส่วน ไอ้ตั้มไอ้ถ้าไอ้ตั้มอ่ะคือจะว้าไปส่วนไอ้ตายอ่ะดึงเป็นเชือกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟอร์เทสว่ะเฮ้ย
ยังไง
เมื่อไหร่เจอวะไหนเจอเหรอ
นี่ไงฟอร์เทสนี่ไง
ทำไมมึงถึงคูณอย่างนั้นวะ
ไหน
โอ้นู่นโอ้นู่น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 
นี่ไงเอ้า เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยดุดำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ส่งไฟส่งไฟโอ้โอ้
เอาดุดำก่อนเอาดุดำก่อน
ไปชั้นล่างนะตามมา
ไปด้วย
สามสามเลย
ไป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  เข้าบ้านเข้าบ้าน ไปไหนแล้วมึงอ่ะ
นัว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 ขวานี่ความ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นัว
อีกตัวนึง
ตัวหนึ่ง
ความนัวนัวนัว
เอ้า
เออ
แป๊บนึงนะขออนุญาต
อ่ะ
ลองท่องนะโมสามจบดูดิ
นะโมนะโม
โมนะ
นะโม
โมนะโม เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสอง
drop แล้ว drop แล้ว drop แล้วเริ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
drop เพิ่มแล้วโอ้โหแปดอันเรียบร้อย
เก็บเลย
เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นสูตรว่ะ
โอ้ไอ้กายจ้า
ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ของเรามาด้วยโอเคปะ
ได้
ขอบคุณ
เพราะฉะนั้น
ก็ได้ดาบทองมาโคตรดีเลย
ครับ
สามสองหนึ่ง
อุ้ยทางนู้น
ไอ้เหี้ยเอาจริงนะเชือกอ่ะมันมันไม่เหมือน Chained Together ตรงที่มันผูกกับโอเว่นอยู่คนเดียวเว้ยเหมือนเราแบบเป็นหมา โอเว่นไม่เอาหมามาจูงอ่ะ
เอ่อตั้มติดกับนัท แล้วก็
เฮ้ย
นัท นัทติดกับไตอันนี้ก็เพิ่งรู้นะ
เออมันต้องเป็นอย่างนี้เออมันต้องเป็นอย่างนี้
เพิ่งรู้นะ เอาหรอเอาแล้วทางคลิปเราทำผิดมาตลอด ไม่เป็นไรครับคนดู
เอ้า
ไป
ยวนยวนเนาะยวนยวน
ลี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 
รี
อ่า
ลี
รีใหม่รีใหม่
ไม่เป็นไรอย่างน้อยตอนจบเราก็ทำได้ดี
อ่ะไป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 
ไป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 
เฮ้ย
ไอ้ไต
creeper มาเลยมึงก็รีบๆดิ
ไอ้ไตเดิน
ต้นไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดก็หลุด
ทำไมระเบิดไกลจังวะ
คีย์บอร์ดก็หลุดก่อน
ไอ้ไม่เดินวะ
เอ้าแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ้า อยู่ตรงไหนอะ
ไอ้ แม่ง
ไอ้ไตไอ้โง่
ไอ้เต้าไม่เคยด่ากูแรงขนาดนี้เลยนะไอ้เหี้ยนี่ตาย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 
อะไร
ไอ้ตาไอ้โง่
อย่างเหี้ยก็มันไม่ทำตัวเหี้ยมากเลยคือมันไม่เดินอ่ะ
เหี้ย
แล้ว creeper มาหาพวกเราอ่ะ
จ่าแล้วเตียง
รอบที่แล้วมันก็เริ่มอย่างนี้แหละเนี่ย
ไอ้ตั้มปลาตรงนี้เลยปลาเลย
ไปยังไง โทรศัพท์
เฮ้ยลงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยลงลงลง
เราจะคาบของ
ส่งส่งไม้ไปให้เขาไง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเคกูได้แล้วกูครับอยู่โอ้ยเจอแล้ว
ไหนไหน เออพี่เจอกล่องอู้เหล็ก
เฮ้ยเจอแล้วนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วซิวพิษซิวพิษ
โอ้โอ้
วางเตียงก่อนวางเตียงอ่ะเตียงฮัลโหล
แป๊บนึงแป๊บกูจะวางเตียง
เตียงไม่มีเตียง
โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตี
ไม่มีเตียง
เตียงเตียงอยู่อยู่อยู่ตัวดี
กู
วางเตียงดีพนัทในอยู่อยู่กับนาย
เตียงไปไหนแล้ววะเอ้าแล้วเตียงกูหายไปไหนแล้ววะ
อยู่กับนายไงที่มือ
มึงอยู่ที่มึงไงที่มึง
ที่มืออะ
กูไม่เห็นกูบั๊ก
เหี้ย
โอ้กูเกินไปแน่นอนเลยกู
อันนี้นี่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 
อ่าวางแล้ววางแล้ววางแล้วอ่ะลีลีลี
เดี๋ยวเดี๋ยววางวางวางห้องนี้วางห้องนี้วางห้องนี้
แม่งก็ ไอ้เหี้ยรีบจริงๆไอ้สัส
ฟังนี่ได้ฟังนี่ได้ฟังนี่ได้ฟังนี่กูได้
กูจะสอบถามว่ามึงว่าเราต้องตบไปพร้อมกันปะ
อ่ะลองดูคนหนึ่งก่อนมา
พร้อมไป
โอเคโอเคโอเค
อ่ะพร้อมมาสามคนนะไปสามสองหนึ่งไป
ไป
ไป
เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ ยดีเอที่เรารัก
โดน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 
อุ้ยมังกรยังมีเชือกเหมือนเราเลยแล้ว
ว้าว
เอ้าใครมอง
เออ
โอ
อ่ะ
้
เออ
shit
เออ
ขึ้นขึ้น
เอาดิ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น ขึ้น
ไอ้ทอม กูอยู่กับมึงอ่ะ เร็วขึ้นขึ้นขึ้น
เอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน
แล้วดึงแล้วดึงอีกแล้วโอ้ยทำไม
เอ้าทำไมไม่มาได้เลยวะทำไมตายต้องก่อนจะมันจะมาวะ
รู้
กลัวบล็อกก่อนตีกูทำไม ไอ้เหี้ย
กูมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไต
มึงดูดิแค่แค่เสาเดียวมึงใช้ไปกี่บล็อกแล้วเนี่ย
ดึงดึงขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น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 
ขึ้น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 
ขึ้นเลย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 ดึงกูขึ้นไปด้วยวู้ฮู้
กูขึ้นไม่ได้
วู้ฮู้วู้ฮู้
ไอ้ตัวไอ้ไตไม่ตัวถ่วงอ่ะ
ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ไตมึงมึงหยุดมึงหยุด
ไอ้ไตไอ้กาจ้า จ่าแล้วเกม
รอบที่แล้วมันก็เริ่มอย่างนี้แหละ
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ทุกคนหยุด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 
เออเออทำ ทำทำทำทางเดินทำทางเดิน
ทำทาง ทำทางทำทางเดินดีกว่าทำทางเดินดีกว่าโอเค
โอเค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 
โอ
กูมีอยู่สองนัดตอน้นั้นนะ
ต่อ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยลูกบอลลูกบอล
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
อย่าอย่าขึ้นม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 า
อ อย่าเพิ่ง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 
อย่าลากกู
ถึงแล้ว
ตี
ทุบเลยทุบเลย
โอเค เออนั่นแหละแล้วโดดลงเลยโดดลงเลย
เออ เฮ้ยเราเราไม่ต้องโดดต่อไปเลยต่อไม่ต้องโดด
ต่อต่อเลย
ลงมา
อ๋อเหรอเหรอ
เสาร์นี้เราต้องค่อยๆขึ้นเหมือนเดิมนะโอเค แม่งใครมองอีกวะ
เอ้ยทำไมเป็นกูล่ะ
ใครมองอีกวะ
ทำไมเป็นกูวะ ไม่ไม่ได้มองตูด
เฮ้ยไปอย่าตายไป
ไม่ใช่กู
โอ้แล้วกูเกิดใหม่โอ้โห ไม่
เออ
เออ ขอร้องละถ้าถ้ามีใครตายเพราะ Enderman อีกรอบนึงก็ตีให้
ตีตูดเลย
พอได้แล้ว Enderman แค่อย่าไปมอง
ตีเลย
ไปไปก้มก้มหน้าแล้ววิ่ง
บางทีมันก็มองหน้ากูเองแล้วมันก็หาเรื่องกูเองอะแล้วใครอีกเนี่ย
ก้มหน้าเราวิ่ง ก้มหน้าเราวิ่ง ไอ้ตาย